เบิดทานติ จังสั่นล่ะคนบ่มีไฟเป็นสั่นละ บาดนี้เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วพะนะ เด็กมาแล้วสมมติมันเด็กแล้วแม่เดียนหงายซื่อๆไก่พ่วมสีขันละ บาดนี้สีล้ำเลียงใดซุยแม่ฟังบาดนี้การร้องการล้ำมีมาจังใดเนี่ย ตั้งแต่กี่แต่ก่อนเด้อแม่เด้อตั้งแต่กี่แต่ก่อนบ่ท่านมีการร้องการล้ำดอกมีเสียงแค้นซื่อๆเสียงนกการะเวกบาดนี้เพิ่นจังเอามาเป็นกวนล่ำกวนล่ำเกิดขึ้นกวนหมู่ทางเมืองลาวสปป.ลาวข้ามโขงเขามาจังเป็นหมอลำกวนหมอลำเพิ่นหมอลำหมู่บาดนี้วาดการร้องการล่ำสมัยแต่กี้เริ่มแรกตั้งแต่มีการร้องการล่ำเกิดขึ้นกวนหมู่เป็นล่ำหยังตะกี้เขาเอิ้นล่ำพื้นอยู่ทางฝั่งลาว ล่ำพื้นห่านบ่ท่านย่อหอบ่ท่านยกไตขี่กระบองล่ำตะกี้เอาฟังล่ำพื้นจังหน่อยสักก่อนสาธิตไตเติ้นให้ผู้เฒ่าฟังสักก่อนเด้อใจเย็นๆสักก่อนเด้อวัยรุ่นก็ได้ บัดนี้ จังว่าจักเก่ากำปางก่อนผู้ที่ยาน พายินลุงมาเห็นละสองทางนอเป็นแจง แป้งเป็นสาวสาวลุงเป็นบางแป้งเป็นสาวกะสาวลุงเป็นบางว่ายามเขาจำใบผู้ดำปีจังมีทุกมือนี้สาต่างภาษาจังว่าหมาหมูลิงกะตามพ่อเดิมเขา รู้ตนดีรู้ตนฝูงคนเฒ่าพ่อจำเอาของเก่าองค์พระพุทธานเจ้าสินีแล้วแต่ดูนะเดี๋ยวนี้พ้นกับปีละพ้นจนละใจไพสีมาลำเดินผู้ตัวแดนดินดาวที่มาที่หล่นทน อันนี้แม่นลำพื้น ข้ามโค้งมาจังเป็นลำผู้ไทยลำผู้ไทยไต่ลำผู้ไทยทึงลำผู้ไทยไต่เกิดขึ้นก่อนหมู่ลำผู้ไทยไต่แล้วจังมาลำผู้ไทยทึงลำผู้ไทยไต่เพิ่นมาจังไหนบัดนี้แม่ ขึ้นถึงผู้เดือนสามก้อยลมไหวๆไปป่าหาผักหวานแกงใส่แง่คะเนงอายผู้บ่มา น้องนี่คิดฮอดอายจังได้แวะคะเนงหาสั่งบ่มาหาลัดไปอยู่ดงดอยไหม สิบไก่ไก่เศร้าไก่ไก่บ่คือไทยบ้านอื่นผู้เบามีหมื่นตื้อบ่คืออายแม่นมานะ อันนี้แม่นลำผู้ไทยไต่ลำผู้ไทยถึงจังหวัดสีโยนเขาบัดนี้หมอแก้น โอ้ย ละทานผู้ฟังเอ้ย เฮ้ยอย่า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  บัดนี้ว่าสิย่อขาขึ้นฝนยาซุ่มอยู่ไวไว เสียงหำยานตกใส่แป้นปันบักพร้าวหล่นใส่ดินน้ำสั่งไปใส่หงหงเฮ้ยอย่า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  บัดนี้ยามแม่เฒ่าเพิ่นใจหายเพิ่นหักไหลลูกเคยนี้ยามแม่เฒ่าใจดีแต่งลูกสาวนำเอื่นเล่าบ่คืนไปแล้วเล่าสั่งแนวแม่เฒ่าจมขันบ่ขาแม่เฒ่าทิมสาแล้วอายบ่คืนละนา โอ้นี่ละแนวข่อยบ่กล้าขึ้นผู้มันเป็นจังซี่ละ ขณะไปเก็บเห็ดขณะไปพอแล้วผมถิ่มตาเห็ดแลนอีหลีเด้อนะ อันนี้สาธิตลำผู้ไทยเทิงบาทนี้การร้องการลำพันไปเสียงควงเสียงขวางสมือนี่เสียงควงเสียงขวางตั้งแต่กี้เป็นจังไดคนไปวัดไปว่าแต่กี้ตะกอนเป็นจังไดสมือนี่เป็นจังไดบัดนี้หมอแคน คนไปวัดไปว่าตั้งแต่กี้ไปฮอดวัดขึ้นไปศาลาฮอดนาพระประธานกราบลงสามเทียมมับมับมับ ว่าสาธุเด้อผู้ขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บใจอะไรความไข่ใหญ่มีพนาคนสมัยตะกี้ไปวัดไปว่า แต่ว่าคนสมัยนี้ไปฮอดวัดบัดนี้คนสมัยใหม่ไปฮอดวัดฮอดว่ากราบลงสามเทียมมาสาธุเด้อผู้ขาถือหวยรางวัลที่หนึ่งถือหวยลอตเตอรี่มีเงินล้านใส่กระเป๋าเนี่ยเด้อพนาว่าคนสมัยนี้เด้ สมัยใหม่สมัยมาป้งเขาสมัยเสาออกดอกผู้ยิ่งออกนอกบ้านมั่นทองกองน้ำตาไปขอเลขบันเทาะไปวัดเนี่ยกลับขึ้นมามานอนฝันบัดนี้แม่ ฝันว่าจังไหนบัดติสุนิสาฝันไปพุ่นฝันมาพี่ฝันไปพี่ฝันมาพุ่นฝันว่าเขามา ฝันมาเขามาอย่างนี้พอ ฝันว่าเขามา1 2 3 4ออกโทรทัศน์บอกหยาบบ่ได้ตัวกวางตัว
จะไปอืออาอาขันสิว่าสี่ก็ว่าโลด
มันออกกล้องเขาออกบ่ได้เพื่อนสีตัด ฝันว่าเขามาสีหีตัวปฏิใส่เนี่ยหามไอ้หลุยคือเขา ว่าจังไดล่ะงวดนี้อย่าลืมหาแม่น63อย่าลืมหา แม่น63เด้อคนฟังโอ้ยโอ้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 ยน้อยละนะ ม ว่าไปน้ำก่อนล่ำจะซื้อเด้ แต่ว่าก็ลองเบิ่งเด้อแม่เด้อ563หันมาถือกระซื้อไปเรื่อยๆมันสิออกดอก ดักมันสูงวดเอาโลดบาดนี้คนไปวัดไปว่าผ่านไปเสียงควงเสียงขวางแต่กี้กับบ่คือซุมือนี่เสียงควงเสียงขวางแต่กี้มีขวางเงาหน่วยหนึ่งมีลำมะนาหน่วยหนึ่งตีแซ่กันเอิญคนเขาวัดเขาว่าเสียงขวางแต่กี้ดังจังไหนวะตีแม่ดังปึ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 งเสียงขวางแต่กี้ บาดนี้เสียงลำมะนาตีรับตุ่ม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 ตีแซ่กันปึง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 ละปึงเปิดปึงปึงเปิดปึงปึงละปึงเปิดปึงบุ่มเชิญสู่คุ้มไปละวัดไปว่าเสียงกองละมานาละตึงมาตึงบึมเปิดปึงบึมละปึงเปิดปึงบุ่มกินปนกุ้งถึงเพชรถึงเค็มกินปนกุ้งละถึงเพชรถึงเค็มตักเต็มเต็มสองถ้วยจุนพูน วนมาหาแนวกินคือเก่าเว้ย บอกจังบอกว่าท่านในกินเข่าได้แต่เมื่อเช้าเนี่ย มันฟ้าวซะเนี่ยมันบ่เป็นหยังดอก บ่กินกะยาเถาะว่าตาผู้ฟังได้ฟังล่ำดีๆได้ฟ้อนมวนๆสำหรับพี่น้องมันบ่เป็นหยังดอกชีวิตหมอลำมันกับบ่คือคนธรรมดาเด้ แต่ว่าการเป็นหมอลำมันดีอยู่หลายอย่างดีอยู่จังไหนว่าตีวสุนิสาไปบ้านนั่นบ้านนี้เข้าบ้านเจ้าของบ่ได้กินจักเทียเอาแตะมันสีแรงเอาแตะมันสีถ่วมเขาอยู่บ้านเจ้าของมันบ่เป็นราคาดอก ผู้รับซื้อก็รับซื้อราคาถูกบัตรไปขายนั่นผู้รับซื้อไปขายทั้งนอกเมืองนอกนี่รวยแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ถูกซ้ำเก่าเฮ็ดหน้าเนี่ยว่าแม่นธรรมดา โอ้ครับครับเงินรับรถพ่อเดี๋ยวติปลุกดอกพ่อ
โอ้ยบักเตยมันลักไปปีนผู้อีกแล้วพ่อเดี๋ยวเอิญมันเกินนะมันก็ย่างลง
พูดอ่ะมันขึ้นผู้อ่ะ หาบอกหาว่าบาทนี้คนสมัยใหม่เสียงควงเสียงกวางกับสมัยใหม่บ่คือกันได้แม่บาดนี้เสียงควงเสียงกวางเสียงแข้งดังขึ้นก้อนหมูเสียงฉาบนี่ละตีซะกันแพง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 อันนี้เสียงฉาบ นี่ละมันมีกวางสุดมันมีหลายแนวเสียงกวางตีรับพึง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 ตีใส่กันบัดนี้ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล้าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งเขาวัด500สร้างศาลาบ่แล้วจักเทีย บ่ว่าแต่ศาลาหัวละข้างสร้างบ่แล้วจักเทีย แสดงว่าวัดอันวัดบ้านผู้ขาดอกว่าแม่นวัดบ้านเฮาบ้านเฮาถือว่าดีอยู่แม่อ่อนซ้อนคักยังว่าไปหอดวัดหอดว่าก็ดีดีขี่เขาไปวัดผู้ได้แม่ว่าแม่นงานอยู่วัดซะเด้ขี่ลงไปแล้วเลยขี่มาพี่ เห็นห่านอยู่พี่ก็เลยมาพี่ซะดอกอันนี้เสียงกวางเสียงกวางสมัยแต่กี้บาดนี้คนเฮาบาดนี้แต่งเพียงไว้แต่กี้กับมวลคือกันเพียงแต่กี้เพิ่นแต่งไว้เพิ่นว่าจังไหนว่าตีแม่เพิ่นว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาในน้ำมีป่าในน้ มีข้าวทำมาหากินละแผ่นดินของเราปลูกเลี้ยงสร้างเยาอยู่รวมกันไปเราอยู่เป็นสุขและสนุกสนานเราตั้งถิ่นฐานมาจนยิ่งใหญ่เมืองไทยเรานี้แสนดีกะไรเรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย อันนี้เพียงสมัยแต่กี้เพิ่นแต่งไว้บัดนี้เพียงสมัยใหม่แต่งมาจังไหนบัดนี้เพิ่นเอามาแปลงใหม่บัดนี้ สมัยคนเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นแต่งมาจังไหนเพิ่นว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาในน้ำไม่มีป่าในน้ำมีแต่นี่นอสอสามไม่มีเอาไปจำนำสหารกลอน นี่ละคนสมัยสมัยนี้เป็นหนี้เป็นสินหลาย บาทนี้การลองการล้ำผ่านไปบัดนี้สมัยที่สองผ่านมาเป็นการเอาหมอลำกวนมาประยุกต์ใส่หนังตะลุงหนังตะลุงเกิดขึ้นอยู่เมืองพัทลุงก่อนหมู่ตะกี้เขาเอิ้นหนังตะลุงนี่อยู่เมืองพัทลุงเอามาทางภาคอีสานเอิ้นหนังประโมไทยหรือว่าหนังบักตื้อนี่พระลักพระล่ำพระลือสีบักแม่บักตื้อสาวสีสาวท่าบาทนี้แอมไว้สามทางข้างหน้าเอาผ้าขาวมากลางตัดต้นกล้วยไว้ถ้าเสียบเมื่อนี้บ่มีต้นกล้วยเอามาลำผู้ยิ่งนี่ละเสียบแทนต้นกล้วยละอีแม่ เอามันมีหูคือกันเนาะ คือสิเสียบบัวบัวดีซะเด้ ต้นกล้วยต้นกล้วย บัดนี้หนังตะลุงเพิ่นว่าจังไหนมันสิมีก่อนล้ำออกมาก่อนเพิ่นว่าจังไหนเพิ่นว่าเด็กมาแล้วการล้ำกันต่อล้ำนั้นเด้อละเพราะตันมองต่อมองต่อหันเข้าใส่ก่อนอันทางลำมันเด้อแม่ก็มีไรพอละผลก่อนไหลพามีบ่อึดดอละแม่นบ่อยากแต่งขึ้นน้ำเด้อละแม่นสู่มือสู่มือไหลเจ้าแต่งก่อนจัดกันปีละโนละแม่นกุมกลอนกุมก้อนไหลคักซุ่มก่อนลำเด้อแม่ถึงสีพันดอนพันดอนละหมูเพ่งแก้มพองสลับจับจับบาเดน้องใจซองละบาเดโอ้นอดองดึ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 งเด้อลงดึง เอินเด้อแม่บ้านังบักเติมบักเติมกับแม่บ้านต่อมาก็เดี๋ยวนี้นะตามที่ผมเห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะตามที่ผมเห็นแล้วนั่งนำกันโนละแม่นหลายคนแม่ลาหลายคนหน้าจอติดต่อพวกเขาแล้วลองจ่าเบาบาลองเป็นเพลงตามสอยพญาย้อยอ้อยทะเลง ฉากแรกพระฤาษีออกฉากก้อนหมูบัดนี้สุนิสาเอาต้นกล้วยไว้ทาเสียบเด้อ อันนี้สมมุติเป็นไม้เท่าพระฤาษีเด้อแม่เด้อ วานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมื่อนั้นท้าวพระโกสีตะไววันจุเลว่ากันจอมไทยยังจะยกมือขึ้นสิบถึงเหนือเสียนจังก็ส่งทูบเทียนตังมาลาองค์พระพุทธพระธรรมพระเถระเรียนมาองค์พระคุณพระไวยพระมาลัยที่นี้ที่นางบริเวลาบางดงถ้ามันพังเอ๋ยไปนิดถ้ามันพังเอ๋ยไปหน่อยปวดอภัยลูกน้อยแต่คุณนายเจ้าขาได้โลดเตียนพอได้เป็นควันตามาดูลูกจะเป็นอย่างไร เสียบต้นกล้วยจับ ไว้จะเผาไปแม่ต้นกล้วยให้เสียบสักก่อนแม่ พระฤาษีพันไปบัดนี้บักแมบเรียนสาวบัดเนี่ย บักแมบไปเรียนสาวสาวท่าเขียนฝ่ายอยู่ใต้ตาราง สาวท่าว่าเจ้าไหนมือคำแอวหลอกจอกบัดเนี่ย อันนี้สาวท่าเขียนฝ่าย เงี้ยแง่กะเงี้ยแง่เงี้ยแง่เงี้ยแง่กะเงี้ยแง่เงี้ยแง่เขียนฝ่ายดังมาแวแวเจ้าบ่มาแวนี่สิไปแท้แวใส่หรือว่าไทยเงี้ยนี่บ่มีน้ำพึ่ง สาวท่าว่ามานี่บักแมบตายมาบัดเนี่ย ป้าดอีท่ามันเขียนฝ่ายตัวน่ะพนาวา บักแม่มันก็เลยใจพญาไปท่าไอ้ท่าเงี้ยบ่มีสีหนากาบินมาพ่อสิได้ลวงอยู่บ่ท่าพะนะ สาวท่าก็แล้วพี่แมบเงี้ยบ่มีสีหนากะไข่กอจมูกบ่มีดังดังบ่มีกระดูกปัดว่าขี่หมวกน้อยสิไปห่วงอยู่บ้านไหนล่ะพี่แมบปะ บัดนี้บักแม่มันใจหายปาดโถขี่หมูน้อยสิไปห่วงอยู่ไปมันพิษแม่มึงบ่ตาพะนะ สาวท่าก็เลยมาพี่แม่ขนแข้งเจ้ากะซ่าขาเจ้ากะเกิงซาดแต่กี้แต่ก่อนท่านสั่งหยังจังดังแมบละพี่แม่ปะนะวะบักแม่มันใจหายซาดแต่กี้แต่ก่อนท่านสั่งหยังจังดังแมบซาดแต่กี้กูกี่เมียมึงละท่าปะนะวะ จบกะละแม่นจังนองงามงามกะละแม่นจังนองจอบจ้องกะละแม่นจังนองจังว่าเดินนอละแม่นไปไทยเรื่องเฮือนแบบนี้กันเจ้านั่งกะละแม่นยองยอขันเจ้านั่งกะละแม่นยองยอเจียวไปแม่นเงี้ยนั่นกันหน้าขนุนวันนี้นะ อันไหนก็เอ้ย ใบหำห้วยมาสร้างวาเทวะเนี่ย มันนี่ตอดมือเด้ จบสลัดหนังตะลุงบัดเนี่ยแม่ บาดนี้การท่านคนเฮาเกิดมาแล้วต้องสร้างศีลกินท่านเมื่อนี้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่กับเป็นการท่านคือกันเอากันยากไรนั่น ได้อยู่ครับได้อยู่ใจเย็นสักคนเด้อพี่ไอเด้อ กูหลับเอากูหลับแดงร้องให้เราเด้ว่าหันนี่เจ้าไปอยู่ใส่ เดี๋ยวจีร้องให้ไม่ดอก เอาอันนี้ละกันเอาซ้ำนี่เอาละกันเอาลุงละเสียจุงก่อนหลังละผู้ปังมันยืนที่เดินไปละหาก่อนละมาตัวละนอนนี่ละบังบันบอนเดิน พร้อมไปหางเคียงพร้อมไป ขันพร้อมแล้วกับมานาหันพี่เด้อออกโทรทัศน์น้ำกันได้มือเนี่ย ขอเสียงคนมักมวนเน่ โอ้ยมีหน่อยเอาตามหน่อยนี่ละ ขอเสียงเจ้าภาพหน่อย ขอเสียงผู้ที่ถือเลขงวดที่มานี่ ขอเสียงผู้ของไงก็มูเน่
ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย
ว่าไม่ยังผู้ของไงก็มูนี่สังเกตยุทธายัง ขันคนของหน่อยสิยังสิ ขันคนของไงสิยังสิ เอาเด้อผู้นี้ลำพอก็เป็นจังสนะคุณพอชัดท่าพันลันนางละน้องแม่นเป็นก่อนละเป็น ก่อนที่ต่อเติมตามเรื่องที่เรื่องหัวกับปลาลอระบังบานบัวลาเรื่องหัวก่อนละลอระบังบานบัวลาชัดไทยปีนอระบังแล้วมวนดี ยกแรกแหกหมันน้ำมันบ่ท่านจืนปันไหลคอยเป็นคอยไปคอยยับคอยย้อนใส่กันมือสะกวันคอยเด้งคอยเด้าใส่กันมือสะกวันยกสองยกสามยกหน้ายกไม่จังจวดเกินกว่าเก่าแล้วพี่น้องเด้อ ครับโอ้ย อันเราก็อยากได้ปันได้ดอกแม่อยากได้ตั้งเงินล่ะเดี๋ยวเนี่ย เอาตั้งไว้นี่สักวันเด้อ เก็บไว้ตั้งเงินสักวัน ปันลันนาเด้อแม่นเป็นก่อนแม่นลาเป็นก่อนที่ต่อเติมตามเรื่องที่เรื่องหัวกับบาลอละบังมันมวนลาเรื่องหัวกับบาลอบังมันมวนลาสัตว์ไทยปีนอละบังแล้วมวนดีมักจังสันละบัวทางผมสุมเด้อเมียผู้ดีพอดีแม่นลาพอดีวันลำวันนี้ผู้บอดีสัตว์ตาฟังไว้ฟังไว้ละบังเอาเด้อละบอเอาละนอนอแม่นหานี่หานี่ดีแท้สำใด ครับแม่ อันนั้นก็แม่ เพียงผู้เบาเก่า อันนั้นก็พ่อ ผู้เบาเก่า ผู้เบา
เออผู้บ่าวเก่าเจ้าก็สิไปเหลียวยังไกลเด็กกะเถ่าใส่หมวกนี่เด้อ
โอ้ยวันซ้อนแต่เนาะปะเดี๋ยวเนาะ สร้างได้ปานก๋วยเตี๋ยวมือนี่ คันเมียเบิดคันเมียเบิดเขาตะลูกชิ้นเด้อมือนี่เด้อ เอาเด้อผู้นี้ลำพอข้าสวยมาแล้วเราสั่งไว้ลาขันผงเดาป่าแล้วลงคอยละขันผงเดาสวยขยับลงมือไม่เราว่าเดาไกลหน่อยหันหน้าไว้ลงกันเด้อแม่สัตว์รอส่งรอส่งกะใหญ่ยางเปลี่ยนแถวเห็นแล้วแววแววเห็นแล้ววาววาวแม่นลาววาววาวกังเอาง่วงเอาง่วงพุงเดียนเด้อรอละแม่นแสงจ่าแสงจ่าแลมากเวลาไม่ไกลนั้นเด้อสิตบปีกขาปีกขาพวกกันแกงสองแสงบ่แม่นไกลละเด้อแม่นสีแกงแล้วละอุ่นน้อแม่นปุ่นสีอุ่นราคาเด้อละแม่นลาตีแม่นลาลาตีกำมวนลงคงกลัวผัวสิพาน้อละแม่นเมียนั่นพาเมียละผสมดูดอกดูดอกดูเด้อดุงดือเด้อดุงดือเด้อเด้อดุงดือ มีเด้อแม่ก็สั่งแก้มผู้ลายนั่นลายนี่โอ้ยดอกนี้ดอกนี้ละก็มีบางพวงผู้ดอกไปยอมมาใส่ดังดมดูดมดูละบาดูดมแล้วดมแล้วพานางใหญ่นางพานางชมนอละเมียนดอกตั้งดอกกะไตกลางวังเขา ยกแหลกแหกหมานข้อบ่ท่านหอนฟอนบ่ท่านแอนสำรวจไฟกำลังออกจากสถานีให้กะย่าเฝ้าตีดีกะย่าเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูบังสักก่อนเด้อพ่อเด้อเอาช่วงแรกแหกหมานบ่ท่านบ่หลายใจห่างบัดเนี่ย